ที่ถูกกีดกันนะฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีห้าสี่ก็คือมีแกนนำเนี่ยเกิดขึ้นยี่สิบห้าคนซึ่งในส่วนนี้นะฮะตัวชี้วัดเนี่ยเราก็มองไปถึงสามระดับนะฮะส่วนการเกิดเครือข่ายสองร้อยคนนะฮะในเรื่องนี้อยู่ในระดับของความเข้าใจซึ่งเป็นอันดับที่สองนะฮะในส่วนของตัวชี้วัดเนี่ยนะฮะแกนนำนะฮะในด้านของการรับรู้เนี่ยเขาก็จะรับรู้ถึงการผลิตสื่อนะการใช้โปรแกรมไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อหรือว่าการถ่ายทำนะในส่วนของการเขียนบทนะฮะจะมีเนื้อหาที่เป็นเรื่องของการเท่าทันสื่อเนี่ยเจาะจงลงไปนะฮะส่วนสุดท้ายเป็นเรื่องของการแสดงนะซึ่งทั้งหมดนี้นะจะเกิดขึ้นในเรื่องของโทรทัศน์ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะต่อไปนะฮะในเรื่องของความเข้าใจเนี่ยจะรู้ถึงผลของการกระทำคือเมื่อเขาผลิตไปแล้วเนี่ย เขาต้องรู้ว่าสิ่งที่เขาเผยแพร่ไปเนี่ยจะเกิดผลยังไงนะฮะในส่วนของการเข้าใจบทบาทของตนเองเนี่ยก็คือรู้ว่าตัวเองทำเพื่ออะไรแล้วทำแล้วจะได้อะไรนะฮะ ต่อไปคือถ่ายทอดความรู้ได้นะฮะก็คือเมื่อเป็นแกนนำเนี่ยสิ่งที่เขาต้องทำได้ ก็คือถ่ายทอดความรู้เนี่ยเพื่อจะเอาความรู้ที่เขามีเนี่ยไปถ่ายทอดเพื่อจะให้สร้างเครือข่ายเดี๋ยวจะมีในข้อต่อไปด้วยนะฮะรู้ถึงประโยชน์ที่ตนเองทำนะฮะแล้วก็ ทำได้ดีด้วยนะฮะส่วนนี้คือปรับเปลี่ยนทำได้ในส่วนของข้อที่สามนะฮะมันก็จะแบ่งเป็นสองอย่างก็คือตนเองแล้วก็ผู้อื่น
ตาย เวลา
นะก็เป็นตนเองแล้วก็ผู้อื่นนะในส่วนของตนเองเนี่ยก็ต้องรู้ถึงประโยชน์ที่ตนเองทำนะอ้าวไม่ใช่ผิดข้อนะคือปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยให้รู้เท่าทันสื่อก่อนนะฮะแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของการใช้สื่อในทางที่ถูกต้องนะครับส่วนในของในด้านของผู้อื่นเนี่ยก็คือถ่ายทอดความรู้แล้วก็ความสามารถให้ผู้อื่นเข้าใจแล้วก็รู้เท่าทันสื่อได้นะฮะมีการต่อยอดความรู้ต่อไปนะฮะเพื่อเพื่อก่อให้เกิดการขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของเครือข่ายนะฮะเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ในนู้นนะสองร้อยคนนะซึ่งเราคิดว่าอยู่ในระดับของการรับรู้เนี่ยสองร้อยคน